เข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนของลูกๆหลานๆในปัจจุบันเนี่ยนะคะสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจก็คือหนึ่งเข้าใจกันนะคะเข้าใจกันเข้าใจว่า
ครับผม
ทุกประเทศเนี่ย น่าจะมีความเป็นอยู่ที่เท่าเทียมนะคะอย่าให้ บ้านใดบ้านหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองด้อยโอกาสมากจนเกินไปนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่จะต้องเข้าใจก็คือเข้าใจว่าเราเนี่ยเมื่อเรารวมกันแล้วเนี่ยเราต้องแสดงเอกลักษณ์ของเราให้เป็นหนึ่งให้ได้นะคะ
ครับผม อืม
ก็ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารวมกันแล้วเรายังรู้สึกว่าข้าเป็นคนไทยนะเองเป็นคนเขมรนะเองเป็นคนลาวนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ คนต่างชาติ
ครับ
เพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราอะรังเกียจเหยียดหยามเราดูหมิ่นดูแคลนแยกกันค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ลูกๆหลานๆทั้งหลายจะต้องเตรียมมากๆเลยก็คือการเข้าใจภาษาของเพื่อนบ้าน
แยกกันอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมครับ ครับผม
ถ้าเราไม่เข้าใจภาษาของเพื่อนบ้านภาษาที่เราใช้ในอาเซียนก็คือภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นภาษาหลักภาษาทางการใช่ไหมครับผม
ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการทำวิจัยของดิฉันเองเนี่ยนะคะเดินทางไปแทบจะทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยก็เห็นนะคะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขามีความพร้อมแล้วภาษาอังกฤษเขาดีอยู่ในระดับดีมากในหลายประเทศแต่ประเทศไทยเราเนี่ยค่ะจากงานวิจัย2ครั้งของนักวิจัยระดับศาสตราจารย์เนี่ยนะคะพิสูจน์ออกมาว่า
ครับผม ครับผม
ประเทศไทยเนี่ยภาษาอังกฤษด้อยกว่าอีก9ประเทศที่เหลือเนี่ยเพราะฉะนั้น
เรามีสมาชิกอาเซียนอยู่10ประเทศ
ใช่
เราด้อยกว่า9ประเทศแปลว่าเราอยู่อันดับ
หมายความว่าอะไรคุณโอ๊ต
<laughs> เราไม่บอกนะครับว่าหมายความว่าไงหลายท่านอาจจะเก่งคณิตศาสตร์อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นผู้นำในอาเซียนหรือเราจะเป็นสมาชิกอาเซียนที่ดีเราต้องสามารถสื่อสารในอาเซียนได้ดีการสื่อสารได้ดีก็คือต้องเข้าใจในภาษา
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
ในระดับที่สามารถสื่อสารได้อย่างสามารถสร้างความเข้าใจนะคะไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษอย่างคนไทยเนี่ยเรียก
อืม
บอกมี6เราบอก I have six <laughs> six ฝรั่งก็บอกว่าเวลาคนไทยเรียก you sick people เราบอก how come I'm not sick we are not sick เราไม่ได้ป่วยสักหน่อยไปบอก6 คนนั้นมานี่สิอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่ะ <laughs> ไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับครับ
six อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมากๆเลยตอนนี้ก็คือเตรียมความรู้ด้านภาษา
ครับ ครับผม
เตรียมความเข้าใจในเรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่างระหว่าง10ประเทศของเราค่ะ
ครับผมนั่นแหละครับเรื่องภาษานะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่จะทำให้เราทลายความไม่เข้าใจแล้วก็รู้จักเพื่อนมาก่ยิ่งขึ้นทั้งรู้จักตัวเราเองนะครับถ่ายทอดความเป็นไทยของเรารวมไปถึงเราก็จะได้รู้จักเพื่อนนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณดร.โฉมยง
ใช ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โตทองเป็นอย่างสูงขอบคุณคร
ค่ะ ค่
และวันนี้ครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวนะครับได้ร่วมมือกับเราครับในการนำชุดงานวิจัย1ชุดนะครับที่เป็นโครงการวิจัยด้านชุมชนนะครับมาดูกันครับว่าเขาใช้งานวิจัยในการเพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็ศิลปะของชุมชนให้อยู่ได้อย่างไรครับกับโครงการวิจัยการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยพวนเพื่อการ จัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ซึ่งจะมาแสดงให้เราได้รับชม 3 ชุดด้วยกันนะครับก็คือลำตัดอาเซียนครับกองโทนและลำพวน ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงในวันนี้ด้วยครับ
สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผจองมาจองมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาใครเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แทนนอก็ตั้งตารอแฟนบ่พ่อสักที เห็นมีตั้งแต่มันกล้า ทำนาจนแขนเป็นกลามไปหน้าบ่งามคือนางสาวไทยบ่มีไผจับจองเขาเลยมองข้ามไป จนละก็จนยากแท้ ไผบ่แลบ่ไกลไอ้ที่สักไทยเอิกไทยกะบ่หาน สามาองค์แท่นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทานนอนฝันละคนเดียวสอดเศร้านอนหนาวคนเดียวต่อหมอกบุญน้องบ่พอนั่งกินน้ำตา สาวชาวนาหน้าดำเหมือนมีกรรมจองทางคอยนั่งคอยคนหัก ไผสิมักกะมาที่ให้ที่นาที่ยกให้ฟรีฟรี ไผละเห็นใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาไหลเฝ้ามาพี่ ท่านมีเซินมาโหลดอายสนใจเซินมาโหลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดอง
สืบสานวัฒนธรรมงามล้ำธรรมชาติ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ตำนาน ไทยลาวพวน มากล้วนอาหารป่า ครับก็ขอสวัสดีครับโดยเฉพาะท่านอาจารย์สมยงนะครับ โต๊ะทองนะครับ ท่านอาจารย์นักวิจัยของเพชรบุรีนะครับ พ่อเหนือเขาปะเป็นภาษาพวนเนี่ยสวัสดีเป็นภาษา
ครับ
เอาภาษาลาวก่อนประเทศลาวประเทศลาว
อ้าว พี่น้องสบายดีทุกคน ภาษาพวนกับภาษาลาวนี้เพิ่งเคยกันนะครับคุยกันภาษาพวนนี้เพิ่งจีใช้เสลอเป็นหลัก
<laughs> ครับ ครับคำ ผมแม่นมีเพลอแล้วแต่จะต้องคำว่าตกสระเอออย่างเดียวเลยมั้ง
หลงเสลออย่างเดียว
ครับ
เช่นใคร
แม่นเผลอ
อะไรเอ็ดพิเลอ
เอพิเลอ
เอ็ดพิเลอ
ครับ
ลูกสะใภ้
ลูกเพอ
เนี่ยไว้หัวตะไคร้
ตกเลย หัวขิงเคอเนี่ยตกสระเออตลอด
เนี่ยครับ เพราะว่าคนพวนเนี่ยเพิ่งจีใช้เสลอเป็นหลัก
แม่นทว่าโอน สีนานวง เอ้ยฟ้าห้องวันวาน นวลมาตองกะตีได้ละแหงนวลนั้น นอน นอนนอพอแต่เลี้ยวเห็นหน้าพี่น้องเพชรบุรีนะนอ ก็ดีใจละสมซื่นการแม่ได้เงินหมื่น กันยังบ่ดีใจ เห็นพี่น้องเอามานั่งฟังก็ซื่นใจจริงแท้ เนอพี่น้อง ฮัก
นี่คือเป็นการสาธิตนะครับสาธิตและต่อไปก็จะได้พบกับ
ก็เป็นการสาธิตจากน้อยนึงเนาะ ครับครับ เพราะว่าเป็นลำพวนก็ ลำตัดเลยครับ
เภสัชกรสุนทรกิติสุนทโลภาสลำตัดพวนครับ
ปลืมปลืมโจปลืมปลืมเสียงกลองกระหึ่มไปไกลแสนไกล เสียงกลองเสียงกราบจับชิง เสียงกลองเสียงกราบจับชิงของเราเสียงสิงอย่าทอดทิ้งของไทย
พอพึมพึมโจพึมพึมเสียงกองกระหึ่มไปไกลแสนไกลพึมพึมโจพึมพึมเสียงกองกระหึ่มไปไกลแสนไกลเสียงกองเสียงกราบจับชิงเสียงกองเสียงกราบจับชิงของเราเสียงสิงจะทอดทิ้งของไทยพึมพึมโจพึมพึมเสียงกองกระหึ่มไปไกลแสนไกลพึมพึมโจพึมพึมเสียงกองกระหึ่มไปไกลแสนไกลเสียงกองเสียงกราบจับชิงเสียงกองเสียงกราบจับชิงของเราเสียงสิงจะทอดทิ้งของไทย
ยอกรขึ้นนมัสการท่านผู้ประธานศิลปะของไทย ขอเชิญท่านมาสาธิต สิ่งละสถิตดลจิตดลใจ ดลใจให้เหมือนว่าจีในเที่ยงวันนี้นะจงมีโชคชัยยนยอน
พึมพึมโจพึมพึมเสียงกองกระหึ่มไปไกลแสนไกล พึมพึมโจพึมพึมเสียงกองกระหึ่มไปไกลแสนไกลเสียงกองเสียงกราบจับทิ้งเสียงกองเสียงกราบจับทิ้งของเราเสียงสิงจะทอดทิ้งของไทย